โลกและผู้อยู่อาศัยถูกโดดเดี่ยวมาเป็นเวลา 25,000 ปี เช่นเดียวกับในคุก คล้ายกับหลุมดำ ซึ่งพลังงานทางวิญญาณไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เราถูกควบคุมและควบคุมโดยพลังงานแห่งความมืด ตอนนี้เรากำลังจะออกมาจากหลุมดำนี้หลังจากติดคุกมานาน 25,000 ปี โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายในกาแล็กซีที่ได้รับการปลดปล่อย ทางออกจากหลุมดำนี้คือเหตุการณ์ เป็นช่วงเวลาแห่งการทำลายล้างสำหรับดาวเคราะห์ จะรู้สึกได้ถึงระดับกายภาพและไม่ใช่ทางกายภาพ บนระนาบที่ไม่มีวัตถุจะมีคลื่นขนาดใหญ่หรือการระเบิดของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ และแสงจากดวงอาทิตย์กลางทางช้างเผือกไปยังพื้นผิวของดาวเคราะห์ มันจะเป็นแสงวาบของฟ้าแลบหรือแสงชนิดพิเศษจากดวงอาทิตย์ที่จะส่องแสงไปทั่วทั้งโลกและมนุษยชาติ พลังงานอันยิ่งใหญ่ดังกล่าวไม่เคยปรากฏหรือสัมผัสมาก่อนบนโลก ทุกคนบนโลกจะรู้สึกและรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น มันจะทำให้เราประหลาดใจ สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันจะไม่ตกใจ นี่เป็นเหตุการณ์ในเชิงบวก